Fortnite จะไม่เปิดตัวหน่วยความจำ video ไม่เพียงพอ วิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดหากหลังจากอัปเดตแล้ว คุณไม่สามารถเปิดเกม Fortnite บนคอมพิวเตอร์ของคุณได้และมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหน่วยความจำ video ไม่เพียงพอ คุณต้องทำสิ่งต่อไปนี้ กดคีย์ผสม Windows บวก R ป้อนคำสั่งตามที่แสดงบนหน้าจอ Local App Data ภายในสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์จากนั้นไปที่เกม Fortnite บันทึกแล้ว กำหนดค่า Windows Client ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ Gamer Setting เช่นเพิ่มหมายเลข 2 ในชื่อของเขาเสร็จสิ้นการตั้งค่าเราสามารถเริ่มเกมได้เลย